สวัสดีค่ะแล้วก็มาพูดถึง ที่ดินที่ครูฝนได้โพสต์ขายไป ก็ลองไล่ลงไปดูคลิปไหน ถ้าเพื่อนคนไหนอยากจะมีอาชีพเป็นนายหน้าค้าที่ดินและยังไม่มีที่ดินอยู่ในมือนะคะ แล้วก็ไม่รู้จักเจ้าของที่ดินก็เอาที่ดินของครูฝนที่โพสต์ขายในคลิปเนี่ยไปแชร์ไป ถ้าคนติดต่อท่านมาเราก็จะได้ทำงานร่วมกัน แล้วก็จะได้มีค่าคอมมิชชั่นด้วยกันนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งกันไปเลยนะคะ ที่ดินก็ที่โพสต์ขายก็ 14 ไร่นะคะ ไร่ละ 200,000 บาทนะคะ ราคาตรงจากเจ้าของนะคะ เขาบอกว่ามีเวลาอีกเดือนกว่าๆที่จะให้เราขายเดี๋ยวถ้าเขาขุดมันแล้ว เขาได้เงิน <laughs> เขาได้ละได้ค่ามันแล้วเขาอาจจะมันก็จะปลดล็อกที่ตอนนี้ที่เขาติดอยู่เนี่ยถ้าเขาปลดล็อกได้เขาก็อาจจะยังเก็บที่ไว้นะคะ เพราะว่าเขาขายถูกบริเวณข้างเคียงเนี่ยเขาก็จะขายกัน ไร่ละ 250,000 ถึง 300,000 นะคะ ฉะนั้นของเขาเนี่ยเขาขายถูกสุดแล้วณช่วงนี้นะคะณช่วงนี้นะคะเขาก็ <laughs> ช่วงนี้มันคือเหมือนร้อนมันร้อนมันร้อนอะอยากจะคลายร้อนก็เลยต้องแบบร้อนๆอาหารจานด่วน <laughs> ขายด่วนขายด่วนขายถูกนะคะ ฉะนั้นมันอาจจะมีบางคนที่เขาชอบสะสมที่ดินนะคะ ชอบสะสมที่ดินเขาเห็นเขาก็อาจจะถูกตาต้องใจเราไม่รู้หรอกค่ะเพราะเพื่อนคนไหน ใน โซเชียลในเฟซของเราเนี่ยเพื่อนของเพื่อนของเราเนี่ยเขาอาจจะกำลังมองหาที่ดินอยู่ก็ได้ แต่ว่าเขาไม่ได้พูดออกมาเนะ เพราะบางครั้งอ่ะ เขาไปซื้อผ่านคนที่เขาไม่รู้ว่าบางคนเนี่ยจะบวกราคาเพิ่มหรือเปล่า แล้วก็ติดต่อเจ้าของดินที่ดินได้อย่างไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเขาไปเขาอาจจะมีความเป็นเพื่อนของเราเขาอาจจะมีความไว้เนื้อเชื่อใจเราเนะเขาก็อาจจะติดต่อซื้อขายผ่านเรามาก็ได้แล้วเราก็บอกเขาว่าที่ดินของเราเนี่ยมันเป็นที่ดินที่เราไม่ได้บวกราคาเพิ่มเราก็จะได้แต่เปอร์เซ็นต์ค่าคอมมิชชั่นที่เจ้าของเขาจะให้เรานะคะคณะพร้อมโอนก็คือค่าธรรมเนียมใดๆ เจ้าของเขาก็เป็นผู้ออก ฉะนั้นก็เคส by เคสนะคะ อันนี้ที่พูดมานี่หมายถึงที่ดินแปลง 14 ไร่นะคะ ตรงตำบลกอนโด หมู่ 6 อยู่ตรงหนองบัวนะคะ ฉะนั้นก็เคส by เคสเราก็มีที่ดินหลากหลายแปลงมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นก็เป็นบางแปลงบางแปลงก็ไม่ใช่ราคานี้นะคะ <laughs> อย่าบอกว่าที่ดินเหมือนกันทุกแปลงไม่เหมือนนะคะ อยู่ที่ว่าทำเลเป็นที่นาเป็นที่นาก็อาจถ้าอยู่ในพื้นที่ที่ว่า ไกลแหล่งความเจริญ แต่ว่าทำการเกษตรได้ที่ดินก็อาจจะถูกลงมาหน่อย หรือว่าถ้าเจ้าของเขารีบขาย ราคาก็อาจจะถูกลงมาหน่อย ถ้าอยู่หน้าถนนใหญ่เส้นเมนเส้นหลักราคาก็อาจจะหลายแสนบาทก็จะมีอยู่นะคะ บางแปลงก็เป็นที่ที่1ไร่เหมาะกับการปลูกบ้านอยู่อาศัย เพราะว่าใกล้แหล่งความเจริญอย่างเงี้ยไร่ละ 700,000 บาทก็มีนะคะ 700,000 บาทก็มีนะคะ ฉะนั้นก็ราคาเนี่ยถ้ากันเข้ามาได้เราอาจจะไม่ได้ไปถ่ายรูปที่ยังไม่ได้ไปถ่ายไม่มีเวลาไปถ่ายรูปที่นะ จะได้เอามาลงเพราะว่าการนั่งพูดเวลายอดคนดูจะน้อยมากนะคะ แต่ว่าถ้าใครดูก็ถือว่าถ้าใครกำลังมองหางานแบบว่าไม่ต้องลงทุนไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แค่แชร์โพสต์ไปแล้วก็แค่แชร์โพสต์ไปนะคะ เพื่อนคนที่เขาจะซื้อติดต่อเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถประสานเขาเรียกว่าประสานผู้ซื้อกับผู้ที่จะขายแล้วก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยกันก็ถือว่าเป็นการจับเสือมือเปล่านะคะ เพื่อนๆทุกคนก็บางครั้งเราจะไปลงทุนทำอะไรคะนาทีนี้นะคะ ลงทุนทำอะไรก็มันก็ต้องใช้ระยะเวลา อันนี้ก็แค่แชร์ไปนะคะ แค่แชร์ไป อันนั้นก็จะสามารถสร้างรายได้ให้กับเราและโดยที่ว่าเราก็ไม่ต้องทำอะไรแค่แชร์แล้วคนติดต่อมาแล้วขอเบอร์เขา ขอเบอร์เขาหรือจะคุยดีลผ่านการทำงานด้วยกันเนี่ยถ้าเขาซื้อขายมาคุณก็ต้องเป็นคนที่ว่าไว้ถ้าไม่ไว้ใจครูฝนนะคะ แล้วก็คุณก็อาจจะพูดคุยผ่านคุณโดยคุณดีลงานมาแล้วก็ถึงเวลามาดูที่ก็มาดูกับเขานะคะ ถ้าเขาตกลงตัดสินใจซื้อก็ทำการซื้อขายที่ที่ดินได้เลย ฉะนั้นก็เป็นอะไรที่ว่า แต่งานที่ดินเนี่ยบอกได้เลยในอย่างหนึ่งนะทำกินกับแม่พระธรณีเนี่ยการซื่อสัตย์สุจริตกัน ไว้เนื้อเชื่อใจกันเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แม่พระธรณีก็จะช่วยสนับสนุนส่งเสริมเรานะคะ <laughs> สายมูเข้าอีกแล้ว <laughs> เราทำกินกับแม่พระธรณีเราก็ต้องสายมูเข้าใช่ไหมคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวนะก็เชื่อนะคะเชื่อแล้วก็ใช้เบอร์มงคล นะแล้วก็จัดเบอร์มงคลด้วย <laughs> ถ้าใครมีความเชื่อในด้านนี้ก็ทักเข้ามาได้นะคะ